สวัสดีทุกคน วันนี้เป็นคลิปโทนเศร้า กับคอนเทนต์เฉพาะกิจของ PlayFulRide ของเรา เดิมทีรถคันนี้เนี่ยถูกเซตกำหนดเปลี่ยนยางไว้ที่ สองหมื่นสี่พัน โล เพราะว่าด้วยยางตัวนี้เรากะใช้มันที่ประมาณสัก สองหมื่น โลเราก็เปลี่ยนแล้ว แต่ว่าพอดีเมื่อเช้าเนี่ยเราโดนสิ่งแปลกปลอมเนี่ยทะลุเข้าไปซึ่งบาดแผลมันค่อนข้างฉกรรจ์มากแล้วเราก็พยายามที่จะปะมันแล้ว แต่ว่า มัน มันก็เลยลาจากเราไป ก็ต้องบอกว่า อาการมันจะเป็นยังไง คือถ้าเกิดคนที่ขี่รถลมยางอ่อนจะรู้เลยว่าเอออาการรถมันเปลี่ยน อย่างเมื่อเช้าเนี่ยขี่ๆมาเนี่ยแล้วอยู่ดีๆรถมันอาการเปลี่ยนมันมันส่ายแบบเห็นได้ชัดเลย เราก็รู้แล้วว่ามันมีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้นแน่นอน เราก็เข้าข้างทาง แล้วก็พบว่า มันมีแผลซึ่งไอ้ที่ทำตำเข้าไปเนี่ยเราหามันไม่เจอแล้ว แต่ว่ามันไปเกี่ยวบังโคลนเราหักด้วย ก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งวันของฉันที่ต้องเปลี่ยนยาง โดยที่ไม่ได้ตั้งใจอ่ะเอาเป็นว่ามันก็ใกล้อายุมันแล้วช่างมัน ทีนี้ อย่างคอนเทนต์ที่แล้วเราพูดไปว่าเราใส่ยางหนึ่งร้อยห้าสิบบน รถ pattern เดิมโช้คเดิมเนี่ยมันใส่ได้ แต่วันนี้เนี่ยเราจะเลือกยางเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เจ็ดสิบ สิบห้า กับหลัง หนึ่งร้อยสี่สิบ เจ็ดสิบ สิบสี่ เพราะว่า อย่างที่เราเคยบอกไปเดี๋ยวเรากำลังจะใส่โช้คเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเราใส่หนึ่งร้อยห้ามันจะติดเราเลยเลือกใส่ยาง หนึ่งร้อยสี่สิบ เจ็ดสิบ สิบสี่ ซึ่งก็เป็นตัวยอดนิยมอ่าอย่างเจ้า IZ Scooter ก็ต้องบอกว่า ยางอันนี้ฉันใส่ในมังกี้นะแล้วก็มันก็เป็นยางที่สร้างชื่อเสียงใน X-Max Forza มันนานพอสมควรแล้วก็คือหลายปีแล้ว แล้วก็ด้วยราคาที่ไม่เวอร์จนเกินไป สามพัน กว่าบาท แล้วก็ ด้วยโปรไฟล์ยางด้วยเนื้อยาง วันนี้เราเลยตัดสินใจเป็น IZ Scooter หน้า หนึ่งร้อยยี่สิบ เจ็ดสิบ สิบห้า หลัง หนึ่งร้อยสี่สิบ เจ็ดสิบสี่ จะเป็นไงไปดูกัน ก็จากบาดแผลมันก็ค่อนข้างฉกรรจ์พอสมควรนะคุณ เพราะว่าคือมันไม่ได้โดนตะปูเว้ยถ้าโดนตะปูเราอาจจะ steam ได้ นี่คือ steam แล้ว แต่ว่าเมื่อกี้เรา test leak แล้วมันไม่อยู่นะ ก็คือแผลมันยาว พอสมควรจากตรงนี้เนี่ยขึ้นไปถึงตรงนี้ แล้วก็ด้านในเนี่ยก็ไซส์นี้เลย แต่ว่าไอ้วัตถุแปลกปลอมที่ตำเข้าไปเนี่ยผมไม่รู้ว่าคืออะไร เพราะว่าอ่ามันไม่อยู่แล้ว แกะยางออกมามันก็ไม่อยู่แล้ว แล้วก็ มันไปฟาดบังโคลนแตก ซึ่งเดาว่ามันน่าจะยาวพอสมควร กับอีกหนึ่งจุดที่ รถที่ใส่ยางหนึ่งร้อยห้าสิบต้องระวังก็คือพอยางมันไม่มีลมเนี่ยมันแฟลตเลยเนี่ย ขอบของยางเนี่ย มันจะกินหม้อกรองแบบนี้เลยคุณ เห็นไหม เพราะว่าพอยางมันแบนใช่ไหมยางมันแบนปุ๊บแก้มมันก็บานออกไปอีกคือตอนแรกอ่ะมันจะมันเฉียดอยู่แล้วแหละก็คือถ้าลมยางปกติเนี่ยมันจะเฉียดอยู่แล้วแหละแต่พอยางมันไม่มีลมเลยเนี่ย ยางมันแก้มยางมันเนี่ยกินเข้าไปโดนหม้อกรองอย่างนี้เลยโชคดีที่มันไม่รั่วนะแล้วก็บังโคลนแตกนี่คือความเสียหายที่เกิดขึ้นในวันนี้นะ กับอีกเรื่องหนึ่งก็คือบูชล้อ ที่หลายๆคนถามฉันก็เปลี่ยนเรียบร้อยตั้งแต่ศูนย์โลแรกแล้วนะก็ไม่มีปัญหาอะไรใช้งานได้ดีแล้วก็เวลาใส่เราก็ทาจาระบีในในใน area ที่เป็น area ที่ต้องโดนความเปียกความชื้นมันก็เลย เอ่อถอดล้อง่ายนะไม่ได้ติดอะไรนะก็ดึงออกมาได้เลย ไปเดี๋ยวไปดูกัน มันมีคำถามที่ถกเถียงกันเยอะมากๆในเพจว่าเฮ้ยไอยางรุ่นเนี้ยมันใส่ลายยังไงกันแน่ล้อหน้ารถเราเป็นรถจานซ้ายนะทุกคนก็คือ ADV สามห้าศูนย์ เนี่ยจานมันอยู่ฝั่งซ้ายเพราะฉะนั้นล้อมันจะหมุนไปทางนี้ จำไว้ว่าเขาจะมีลูกศรบอกเพราะว่าบางยางอ่ะมันสามารถเป็นได้ทั้งยางหน้าและยางหลังอย่างเจ้าตัวนี้เนี่ย ถ้าเป็นยางหลังเนี่ยมันจะ rotation คือคือจะหมุนไปทางนี้ แต่เรามาใช้เป็นยางหน้ามันก็จะมีเขียนว่า front use อยู่ตรงนี้เนี่ยทุกคน คุณก็จะเห็นว่า front use rotation ก็คือล้อต้องหมุนไปทางนี้ซึ่งก็จะ match กับจานที่อยู่ฝั่งซ้ายของเราคือล้อหมุนไปทางนี้แต่ยางมันจะย้อนลายนะทุกคนก็ไม่ได้แปลว่า ทุกยางมันจะย้อนลายหมดบางอย่างบางยางก็เป็นลายตามก็มีแล้วแต่แล้วแต่ผู้ผลิตนะแต่ส่วนใหญ่แล้วยางหน้าจะย้อนลายนะเพราะฉะนั้นไม่ต้องถกเถียงกันว่าใส่ยางถูกใส่ยางผิดอะไรยังไง ก็เนี่ยมันมีบอกอยู่ลูกศรทำตามลูกศรแล้วกัน อีกเรื่องที่เราต้องพิจารณาเวลาใส่ยางก็คือยางบางรุ่นบางยี่ห้อไม่มี mark ยางแต่ยางบางรุ่นบางยี่ห้อเนี่ยเขามี mark ยางมาให้ ซึ่งไอ้ mark ยางเนี่ยทำหน้าที่บอกว่าเฮ้ยมันควรจะตรงกับจุ๊บนะเพราะมันเป็นจุดที่ เวลาขึ้นถ่วงแล้วเนี่ย ล้อก็จะ balance ได้ค่อนข้างดีและไม่ต้องถ่วงเยอะอย่างล้อหลังเมื่อกี้ถ่วงไปสิบเอง แล้วก็ถ้าเราเอา mark ตรงกับจุ๊บเนี่ยมันจะถ่วงน้อยแต่ถามว่าสำคัญไหมมันคือมันก็สำคัญแหละแต่ว่าโดยส่วนตัวเราก็ถ้ามันมี mark เราก็จะเอา mark ให้ตรงจุ๊บแต่ถ้ามันไม่มี mark ก็ใส่ใส่ไปเถอะ ก็หลังจากที่เราถอดล้อหน้าเราก็พบว่าผ้าเบรกเราได้ ลาไปแล้วลาไปก่อนก็ใกล้หมดแล้วแหละมันก็ยังไม่หมดซะทีเดียวหรอกแต่ว่าใช้คำว่าใกล้หมดกับระยะ สองหมื่นสี่พัน โลผมมองว่าโอเคนะกับผ้าเบรกหนึ่งชุด คือเราเป็นคนขี่รถแบบไม่เอานิ้วไปวางคาไว้ที่เบรกคือผมเคยไปแสดงทัศนะว่า เอ่อเวลาขี่รถพยายามอย่าเอานิ้ววางไว้ที่ก้านเบรกนะครับก็มีชาวเน็ตบางคนเข้ามาคอมเมนต์ว่าไม่เป็นไรรวยเปลี่ยนผ้าเบรกได้บ่อยก็แล้วแต่ท่านแต่ว่าก็อย่างที่บอกถ้าท่านใช้เบรกอย่างถูกต้องขี่ในท่าทางที่ถูกต้องเนี่ยอย่างผมเองเนี่ยดูที่จาน สองหมื่นสี่พัน โลเนี่ยจานไม่มีรอยเลยและนี่ก็คือผ้าเบรกชุดแรกติดรถมันก็ยังไม่หมดซะทีเดียวแต่ว่าเราก็เปลี่ยนแล้วกัน เพื่อความสบายใจอันนี้เป็นผ้าเบรกแท้ติดรถนะ จาน สองหมื่นสี่พัน โลก็ไม่มีร่องแต่อย่างใดนะแล้วก็ไม่มีรอยเลยเป็นคนใช้เบรกปกติอะไม่ได้เบรกหนักอะไรหรอกแต่ว่าก็แล้วแต่คนบางคน เจ็ดพัน โลหมด แปดพัน โลหมดก็ลองสำรวจดูว่าท่านยังเอานิ้วคาไว้ที่ก้านเบรกเวลาขี่หรือเปล่าเพราะบางทีเราเลียเบรกโดยไม่รู้ตัวไง ก็เรียบร้อยจบลงไปแล้วทุกคนก็จะสังเกตเห็นว่าโปรไฟล์ยางมันเปลี่ยนไปมันเป็นไซส์เดิมจากโรงงานนั่นแหละ หนึ่งร้อยยี่สิบ เจ็ดสิบ สิบห้า หนึ่งร้อยสี่สิบ เจ็ดสิบ สิบสี่ ต่างจากยางโรงงานก็คือมันเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบ เจ็ดสิบ สิบสี่ ที่เป็นยางทางเรียบ นะทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยยางมันอาจจะดูเล็กไม่ถูกใจแต่ว่าเราเตรียมไว้เพื่อ support กับโช้ค Öhlins ที่เรากำลังจะใส่ซึ่ง ต้องใส่อยู่แล้วแหละนะอย่างที่บอกเพราะฉะนั้นแล้วยางหนึ่งร้อยห้าใส่ไม่ได้ก็เหลือลดเลยลดเบอร์ลงมาเหลือหนึ่งร้อยสี่และยางตัวนี้ก็ ก็ถือว่าใช้ได้แล้วแหละนะอย่างที่บอกเพราะฉะนั้นตรวจสอบผ้าเบรกยางให้เรียบร้อยทุกครั้งหลังก่อนออกเดินทางหรือหลังกลับจากทริปอะไรอย่างเงี้ยถ้า คิดว่าขี้เกียจแวะมา Tough Scooter เราจะจัดให้คุณได้อย่างสาแก่ใจทีเดียวกับวันนี้เจ้า IRC IZ-S Scooter ยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe ไปด้วยครับ